สำหรับป๋านิลตั๋วนี้นะครับ ผมสั่งไว้นะครับ ค่อนข้างจะเมินพอสมควรนะครับ ใจ๊เวลาสั่งนะครับ ค่อนข้างจะเป๋นเวลาเนิ่นนานถึง 6 ปี๋กว่าจะได้กิ๋นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตั๋วนี้นะครับ เปิ้นอาศัยอยู่ใต้ท้องทะเลน้ำลึกนะครับ ประมาณ 45 วัดจากผิวน้ำลงสู่ใต้
เฮ้ย มันอยู่ใต้ทะเลน้ำลึกแฮ่อะหยัง แฮ่ไปซื้อมาเนี่ย
จบข่าวก็พอดี แฮ่ก็ก่ำลังจะอู้หื้อเปิ้นผม วันนี้เฮาจะมาทำเมนูลาบปลานิลนะครับ แต่ใส่ข้าวคั่วนะครับ เดี๋ยวเฮามาติดต๋ามก๋านทำกั๋นเลยนะครับ ณ บัดนี้ แอน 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 แอน
โอ้ย มัวแค่แอน แล้วมันได้ยินเงี้ย
เออ ผมทำเนี่ยก็หื้อเปิ้น แบบหื้อเปิ้นมีอรรถรสในก๋านดูครับ เหมือนเปิดฉากลิเกอะ ฮูดฉากออกมา แต่งแต่งแต่ง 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 แต่งแต่ง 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 เอี้ย
ไปทางยกขว้างละ
เออ
เนี่ย อะหยังก็ไม่เนี่ย
เอา เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ สำหรับวันนี้ เฮามาปะกั๋นแหมแล้ว วันนี้ผมขอเสนอเมนูลาบป๋านะครับ ซึ่งป๋าตี้ผมนำมาทำนี่ก็คือป๋านิลนะครับ ป๋านิลเลี้ยงจากบ่อน้ำจืดนะครับ ซึ่งมีถิ่นอาศัยอยู่ใต้ทะเลน้ำลึกนะครับ
แล้วมันมีกา บ่อน้ำจืดใต้ทะเลน้ำลึก เกิดมาหาแก้ได้ยินนี่เนอะ ไอ้เสม คิงมันหลวกกา หรือว่าคิงแง้ว
เวลาป้ออู้ก็บ่ฟัง สำหรับป๋านิลตั๋วนี้นะครับ ผมสั่งไว้นะครับ ค่อนข้างจะเมินพอสมควรนะครับ ใจ๊เวลาสั่งนะครับ ค่อนข้างจะเป๋นเวลาเนิ่นนานถึง 6 ปี๋กว่าจะได้กิ๋นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตั๋วนี้นะครับ เปิ้นอาศัยอยู่ใต้ท้องทะเลน้ำลึกนะครับ ประมาณ 45 วัดจากผิวน้ำลงสู่ใต้
เฮ้ย มันอยู่ใต้ทะเลน้ำลึกแฮ่อะหยัง แฮ่ไปซื้อมาเนี่ย
จบข่าวก็พอดี แฮ่ก็ก่ำลังจะอู้หื้อเปิ้นฟัง มีก๋านอรรถรสในก๋านดู ที่ไปซื้อตี้ไหนมา
ก๋านแหล่ง
เออ ก็จบ โอเคครับ ผมทำกั๋นได้เลย เอาต้นหอม หอมป้อมอย่างกำบ่
เนี่ย
สำหรับต้นหอมผักชีนะครับ อันนี้ผมขึ้นไปนะครับ สั่งบนยอดเขาดอยตินะครับ อันนี้เป๋นเขตอุทยานท้องที่ของอำเภอดอยติ
เอ้ย ยิงไปมาอู้ เนี่ย แฮ่ก็ซื้อกาดแลงเนี่ย ที่มาสั่งซื้อแฮ่อย่างดอยติ เนี่ย กาดแลงเนี่ย
ไป เอาทำ ทำกันเลยครับ จบข่าว ง่ายปะ บันเทิง
โอ้ย ตี๋นถีบอะ คั่วข้าวคั่วมัน นี่ นี่ นี่แหจัง
เอา ต่อไปเป๋นก๋านประรำพิธีก๋านคั่วข้าวนึ่ง เพื่อนำมาใส่ในเนื้อป๋าตี้เฮาบดละเอียดเป๋นตี้เรียบร้อย ต่อไปเตรียมตั๋วเข้าที่ ระวัง
เนี่ย ก็มันเนี่ย นี่ เอากด
เฮ้ย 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 หัวละ โอเค พร้อมหรือยัง เตรียมตัว ออกเดินทางได้ จึ๊บ จึ๊บ เอาคน เอา พอ กำ สุกละ ได้ละ
มันก็โดนปากอะ เอาใส่ลงไป
ได้ละ บ่ได้เด้อ
บ่ได้เด้อ ไป กิ๋นเยียะกิ๋นคนเดียวเอง ไป
โอ้
เยียะกิ๋นคนเดียวเอง
ลุงทำเลย โอเค โอเค ไม่กวนใจลุงแล้ว
กวนตี๋นแต่ละอย่างนะบ้า
ครับผม เอาผมเป๋นลูกมือดีกว่า วันนี้ผมขอเป๋นลูกมือ ผมจะบ่กวนลุงเลย แม้แต่น้อย
ไป
ถ้าสมมุติว่าถ้าผมกวนลุงเนี่ย
เออ โดนปาก ปากไกลๆ ตี๋นฮะ
ก็วันนี้ผมตึงบ่กวนไง
ไปเลย
เออ ผมอู้ไง
ไปเลย คิดว่าจะไป ไป กิ๋นคั่วนี่ หื้อไปล้างป๋า
เอา โอเค เดี๋ยวดูแลให้อย่างดี
ไป
ผม อี
มันจะแต่ละอย่างครับ อ๋อ โอ้ย ไอ้จ้าน กิ๋นคั่วข้าวอะ ไหม้หมด
โอ้
แล้วมากิ๋นได้ไง แฮวอุตส่าห์ล้างป๋ามาเนี่ย กิ๋นพอกิ๋นคั่วข้าวมา
ก็เอี้ยก้า มันก็เอาเอี้ยก้า มันก็ใส่หม้อใส่หยังก้า มันก็ลำก้า อย่างเอี้ยก้า
แล้วมันไม่ได้ตี้ไหน มันไหม้หมดอะ มันก็ขมหมดอะ
อ้าว แล้วลุงยังบ่บอกว่าเอาหม้อใดหม้อใด มันก็หมอกงามอยู่ก้า เฮายัง
คิงยังบ่ถามนะ ไหม้หมดอะ คิงไปกิ๋นได้ไง
บ่ได้แหมหม้อ
บ่ได้
เออ เฮ้ย หานี่ก้ายบ่เฮ้ย
หาตึงสะ คิงตึงบ่ได้เนาะ หาไปล้างป๋าหน้อยเดียว คิงคั่วข้าวอะ ไหม้หมด
มันก็พอดีแล้วเหรอ มัน
พอดีแฮ่อย่างคิงกิ๋นคนเดียวเองเต๊อะ ไหม้หมด
เออ เฮ้ย ก้าย
โอ้ย เนี่ยยังมีแค่ลีลา หาขี้คร้านนานไรเซม ไป เดี๋ยวไหม้หมดละ เออ หาขว้างหมดเลยบ่ะ
นี่ก็จะเป๋นหอมแดงหรือว่าหอมบัวกับหอมเตียมนะครับ ต๋ำนะครับ เพื่อนำเอาไปใส่ต้มป๋าดับกลิ่นคาวนะครับ และเพิ่มรสชาติของน้ำยำ ต่อไปผมจะต้มป๋านะครับ อันนี้ก็คือหอมเตียมกับหอมแดงนะครับ ต๋ำนะครับ นี่ก็คือจะไคร้ ข่า ขมิ้นนะครับ แล้วก็ยังเป๋นทางด้านของรากผักชี ลงไปต้มเลยครับผม แล้วเฮาก็นำป๋าลงไปได้เลย ป๋านิลนะครับ วันนี้ผมใจ๊ป๋านิลครับผม นอกจากนี้เฮาก็ยังได้ใส่กะปิลงไปนะครับ ซึ่งเป๋นกะปิแก๋งนะครับ ครับ ต้มจ๋นสุกนะครับ
อยู่บ่ได้ คิงต๋ำข้าวคั่วเลย
ไปอยู่บ่ได้ ยาย ผมก็ต้มป๋าแล้วบ่าเดี่ยวเนี่ย
ก็มาต๋ำข้าวคั่วเลย
แล้วลุงชัยว่าผมอยู่บ่ได้ยายอะ
ผักนี่เนี่ยฮะ ไปล้างคนเดียว
ผมล้างผมก็มีมือเหมือนเหรอ ไม่ใช่มีมือคนเดียวตี้ไหน
เดี๋ยวจะเห็น
แล้วแต่ผมนะกะ ต๋ำเลยอะ
ต๋ำเลย
ต๋ำเลยกะ
ต๋ำเลย คิงไม่มัวลีลา
ใส่เนาะ
เออ
บันเทิง
นั่นมันต๋ำห้าอย่างอี้บ่ล้ำบ่เหลือ คิงพอ ความเบอร์ ความเบอร์
ต๋ำอย่างใดก็บ่ถูกใจ๋
ก็ค่อยต๋ำก่ะไอ้ควายเอ้ย
ก้อยๆ นืด
ไอ้เสม ไป คิงลุกไปไก๋ๆ ตี๋นหาไป เปิ้นก็ต๋ำอี้ก่ะ คิงมัน เยียะ ไม่ได้ในหักเลียด
อันไหนเอาจังหวะ ลองผ่อจังหวะ ลองเอาจังหวะ จึ๊ก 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 สาม สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอา
ต๋ำ ไอ้ขี้คร้านอู้คิง